สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เราจะมาต่อเรื่องแสงและตัวกลางของแสงนะคะ ซึ่งเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราได้เรียนเรื่องตัวกลางโปร่งใสไปนะคะ ชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนตัวกลางโปร่งแสงและวัตถุทึบแสงกันนะคะ ทบทวนนะคะลูก ตัวกลางของแสงก็คือ วัตถุที่กั้นทางเดินของแสงนั่นเองนะคะ วัตถุที่กั้นทางเดินของแสงนั่นเอง เขาเรียกว่าตัวกลางแสงนะคะอ่าทบทวนนะคะอ่าตัวกลางโปร่งแสงอ่านี่ตัวกลางโปร่งใสของชั่วโมงที่แล้วนะคะ ยอมให้แสงผ่านได้ทั้งหมดทำให้มองเห็นวัตถุนั้นชัดเจนนะคะ ตัวนี้เป็นตัวกลางโปร่งแสงนะคะ แสงผ่านได้บางส่วนนะคะ ผ่านได้บางส่วนบางส่วนสะท้อนกลับนะคะทำให้เรามองเห็นวัตถุได้ไม่ชัดเจนนะคะ ส่วนวัตถุทึบแสงนี่แสงผ่านไม่ได้เลยนะคะดังนั้นเลยทำให้เราไม่สามารถมองเห็นวัตถุได้นะคะอ่ะเลยมาเริ่มจากตัวกลางโปร่งแสงกันก่อนนะคะ ตัวกลางวัตถุที่ให้แสงผ่านได้บ้างนะคะ บางส่วนบางส่วน ซึ่งพวกนี้จะทำให้มองเห็นสิ่งต่างๆผ่านตัวกลางเนี่ยได้ไม่ชัดเจน เขาจะเรียกว่าตัวกลางโปร่งแสง ตัวนี้ก็อย่างเช่น กระจกฝ้า พลาสติกขุ่นนะคะ หมอก กระดาษลอกลาย กระดาษแก้วสี ควันนะคะ ซึ่งถ้าเราเราจะไม่สามารถมองนะคะวัตถุผ่านตัวกลางโปร่งแสงได้ชัดเจนนะคะ ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าแสงเดินทางผ่านตัวกลางชนิดนี้ได้บางส่วนไม่สม่ำเสมอนะคะ อันนี้ก็ตัวอย่างอย่างเช่นกระจกฝ้า พลาสติกขุ่น กระดาษแก้วสีนะคะตัวอันนี้อ่าครูเก๋จุดเปลวเทียนนะคะ ตรงนี้เป็นตัวกลางโปร่งแสงนะลูกสังเกตว่าเราจะมองเห็นเปลวเทียนไม่ชัดเจนนะคะอ่ามองเห็นเปลวเทียนไม่ชัดเจน ตัวนี้เป็นแก้วขุ่นนะคะ เป็นแก้วขุ่น ซึ่งแก้วขุ่นเนี่ยเป็นตัวกลางโปร่งแสงนะคะ โปร่งแสงอ่าอันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมลูกเราจะเห็นเปลวเทียนไม่ชัดเจน ถ้าหนูจำภาพได้ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเป็นตัวกลางโปร่งใส จะเห็นเปลวเทียนได้ชัดเจนเมื่อมองผ่านแก้วใส แต่ถ้าพอมาเป็นแก้วขุ่นปุ๊บมองไม่เห็นเลยนะคะ เอ๊ะมองเห็น โทษทีลูก มองเห็นได้ไม่ชัดเจนนะคะ อ่ะตัวอย่างอื่นอ่ะตัวนี้แก้วขุ่นเห็นไหมลูกอันนี้แก้วใส อันนี้ตัวกลางโปร่งใสเห็นตุ๊กตาเนี่ยชัดเจนเลยแต่พอมาเป็นแก้วขุ่นซึ่งเป็นตัวกลางโปร่งแสงเราจะเห็น ไม่ชัดเจนนะคะตัวอย่างอื่นอ่ะขวดสีชาก็เป็นตัวกลางโปร่งแสงนะคะ ม่านในห้องน้ำนะคะกระดาษลอกลาย ควัน หมอกอ่าควันหมอกก็เป็นตัวกลางโปร่งแสงเหมือนกัน นะคะตัวอย่างอื่นผ้าบางๆหรือผ้าเช็ดหน้าบางนะคะผ้าเช็ดหน้าบาง กระดาษแก้วสีอันนี้สีขุ่นอันนี้สีใสนะคะก็เป็นตัวกลางโปร่งแสงเช่นเดียว กัน กระดาษบางน้ำปลานะคะน้ำปลา น้ำขุ่นอ่าก็เป็นตัวกลางโปร่งแสง ต่อไปนะคะตัวกลางอีกหนึ่งตัวที่เราจะมาเรียนก็คือ วัตถุทึบแสงนะคะพวกนี้ จะเป็นวัตถุที่ไม่ให้แสงผ่านได้เลยทำให้เรามองไม่เห็นสิ่งต่างๆนะคะเขาจะเรียกว่าวัตถุทึบแสงได้แก่แผ่นไม้ ก้อนหินก้อนอิฐคอนกรีตแผ่นเหล็กปรอทกระจกเงานะคะเราจะไม่สามารถมองเห็นวัตถุผ่านวัตถุทึบแสงวัตถุก็คือสิ่งที่เราจะมองอ่ะเราไม่สามารถมองเห็นวัตถุที่เราจะมองลูกผ่านวัตถุทึบแสงได้ นะคะ ซึ่งวัตถุทึบแสงเนี่ยจะสะท้อนแสงหรือว่าดูดกลืนแสงเอาไว้นะคะพลังงานแสงซึ่งวัตถุดูดกลืนจะเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนทำให้วัตถุมีอุณหภูมิสูงขึ้นนะคะสูงขึ้น ตัวอย่างวัตถุทึบแสงก็อย่างเช่นแผ่นไม้ ก้อนอิฐ แผ่นเหล็กอ่าสมมติว่าครูเอาแผ่นเหล็ก มาบังหน้าครูครูอยากมองหน้าต่างเนี้ยครูเอาแผ่นเหล็กมาดันหน้าบังหน้าครู ครูจะไม่สามารถมองเห็นหน้าต่างผ่านแผ่นเหล็กได้เลยเนื่องจากว่าแผ่นเหล็กไม่ยอมให้แสงผ่านนะคะ อ่าตัวนี้เป็นแก้วทึบอ่าข้างในเนี่ยคุณครูจุดเทียนเอาไว้เหมือนเหมือนเมื่อกี้เลยแต่เมื่อกี้เป็นแก้วขุ่นอันนี้เป็นแก้วทึบสังเกตว่าเราไม่สามารถมองเห็นเปลวไฟในแก้วทึบได้เลยนะคะไม่สามารถมองเห็นเปลวไฟในแก้วทึบได้ เลย อ่าอย่างอันนี้ประหลอดตัวอย่างอื่นนะคะประหลอดผนังปูนอ่านะคะเราไม่สามารถมองทะลุผ่านผนังปูนได้ใช่ไหมลูกอ่า นะคะ ชอล์ก หมวก กระจกเงาอ่ากระจกเงาคือกระจกที่เราส่องหน้านะลูกนะ ตัวนี้ก็มองไม่เห็นเหมือนกัน เห็นตัวเราแต่ไม่เห็นด้านหลังนะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะเราได้เรียนเพิ่มเติมก็คือตัวกลางโปร่งแสงและก็วัตถุทึบแสงนะคะ ตัวกลางโปร่งแสงเนี่ยเป็นตัวกลางที่ยอมให้แสงผ่านได้บ้างบางส่วน ซึ่งการที่ยอมให้แสงผ่านได้บางส่วนเนี่ยมันก็ทำให้เรามองเห็นวัตถุเป้าหมายที่เราต้องการมองเนี่ยไม่ชัดเจนนะคะ ไม่ชัดเจน ตัวอย่างของตัวตัวกลางโปร่งแสงก็อย่างเช่นควันหมอกกระดาษแก้วสีนะคะ กระดาษลอกลาย กระจกฝ้า อ่านะคะ ต่อไปก็คือวัตถุทึบแสง วัตถุทึบแสงเนี่ยเป็นวัตถุที่ไม่ยอมให้แสงผ่านได้เลยนะคะ ไม่ยอมให้แสงผ่านเลยทำให้เราไม่สามารถมองเห็นวัตถุเป้าหมาย โดยการมองผ่านวัตถุทึบแสงได้ นะคะ ตัวอย่างวัตถุทึบแสงก็อย่างเช่น กระดานดำก็ใช่ หน้าต่างก็ใช่ โต๊ะเก้าอี้ นะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูเก๋ก็ขอจบเรื่องนะคะ ตัวกลางของแสงไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ